สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ ดู แทรกเตอร์ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น D5 แต่ว่าเป็น D5N นะ จะไม่มี gripper ด้านหลังเนาะ หลังเขาจะโล่งๆเลยนะครับ Caterpillar คุณเอ บอกภาษาอังกฤษกับเป็น นั่นไซส์นี้น่าจะเล็กกว่า D5H ตัวนั้นนะครับ เนี่ย และจะเล็กๆกว่านะเป็นแบบเหมือนมินิมินิอะครับ แต่ตัว D5 ตัวนั้นอะ จะมี gripper หลังอะตัวนั้นที่ผมถ่ายลงคลิปก่อนหน้านี้ครับเข้าไปย้อนดูกันได้นะ ตัวนั้นจะเล่ใหญ่กว่านี้นะฮะ นี่ผมไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะครับนี่ผมอยู่บนรถเลย พอดีรอฟังคำสั่งเขาจะให้ลงเหล็กหรือเปล่าพอดีมีรถเหล็กมา คันหนึ่งเมื่อเช้า ดูจะเป็นแบบ เล็กๆกระทัดรัดนะครับคันนี้รุ่นนี้ แต่ก็กำลังก็น่าจะสูสีกับรุ่นนั้นนะครับ มองดูมันเล็กกว่ากัน นิดนึงนะ ผมว่ามันเล็กกว่า ตัว H ตัวนั้นแต่ตัวนี้เป็น D5N นะครับเนี่ยเห็นไหม D5N นี่ครับ แรงดีไม่ใช่ย่อยนี่ปรับฐานได้ด้วยนี่ปรับใบเกรดข้างหน้าได้ด้วยนะ เกือบทุกรุ่นนะมั้งฮะไอ แทรกเตอร์ตัวเนี้ย ปรับได้นะปรับใบได้ เข้ามุมเข้าซอกเข้าซอยนะครับตัวนี้จะเล็กกว่าครับถ้าใครยังไม่ดูครับไปดูย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่เป็น Caterpillar รถแทรกเตอร์ D5 แต่รุ่นนั้นจะเป็นรุ่น H นะครับ แล้วก็มี Cat มาเสริมอีกคัน อ๋อ ตัวนี้เป็นรถบดนะครับ รู้สึกว่า จะมีแอร์ด้วยนะตัวนี้ ป๋าแกไม่เปิดหรือแอร์พังก็ไม่รู้ ฝั่งนู้นก็จะเป็น อะไรนะ ฮิตาชินะครับ แล้วก็โอ้ยวันนี้ช่วงนี้เครื่องจักรเยอะครับกำลังปรับพื้นที่ ทำถนนในโครงการนะครับ นู่นอยู่นู่นก็ฮิตาชิ เจ้านี้ฮิตาชิมาแรงนะครับ เนี่ย พาดูกันแบบ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแอร์ด้วย แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ไม่มี gripper หลังเนาะ หรืออาจจะมีเขามีสลักมีอะไรไว้ให้อยู่นะครับ เหมือน ไว้ให้พ่วงอะไรสักอย่างต่ออะไรสักอย่างได้นะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับแทรกเตอร์นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่า มันต่างกันอะไรยังไงนะครับ มาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายนี้โดยตรงนะครับ มาอีกหนึ่งครับ อ๋อพอดีเลยอ๋อปลายบูมควายแล้วลูกพี่ นี่ตัวนี้แคท เป็นรถ เหมือนอะไรอะ รถเกตเนาะบ้านเราก็รถเกตนี่แหละ นี่ก็ ซาไกหรือเปล่าเขาเรียกรุ่นซาไกหรือเปล่าครับรุ่นนี้ รถบด ก็ช่วงนี้เครื่องจักรก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังปรับพื้นที่กันอยู่ นะครับเขาจะไล่เท ทำถนนเทคอนกรีตแล้วนะครับ โครงการก็มาเกือบ 90% แล้วนะครับตอนนี้ ส่วนข้างหลังผมก็จะมี รถดำตัวนี้ 36หรือเปล่า อ้าว36ตัวนี้แปลงหน้าที่9นะครับ แต่ว่าเขาถอด กันชนล่างออกนะครับ เหมือนว่าหน้างานมันเละอะครับเขากลัวจะแบบว่ารถเขาจะเสียหายเนาะ ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวพี่ๆคนไหนนะครับมีความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับ รถ แทรกเตอร์นะครับ ก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ <laughs> ตัวแสบครับ <laughs> ตัวแสบประจำไซต์ครับเจ้านี้ <laughs> ดูกัน นี่ครับ นี่ครับเขาถอดอันนี้ออก ปริญญาคนจนนะครับ แกก็ทำงานของเขาไปนะเราก็ standby อยู่ตรงนี้รอนู่นนะครับรถเหล็ก เดี๋ยวผมซูมให้ดู ก็ นั่นแหละครับ ใครมีความรู้เนาะประสบการณ์เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวลดกระจกลงก่อนกระจกมันลายเหลือเกิน นี่นะครับพี่ๆคอมเมนต์มาคุยมาบอกกันได้นะครับถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงเนาะพี่เนาะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวจะหาเครื่องจักรแปลกๆอะไรที่แบบ ใครมีความรู้ใครมีความรู้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปกับป้อมสวัสดีครับ